สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูบ้านที่สวยงามมากๆเลยจ้า ก่อนจะไปเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ใส่ตามแอดมินไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็รอใจสักนิดนึง เดี๋ยวก็ได้จ้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดออกกันนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้เราจะไม่นั่งรถไปนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนบินไปจ้า เริ่มกันเลยค่ะ จะขึ้นให้สูงก่อนค่อยบินไปทีหลังนะจ๊ะทุกคน ขึ้นเลยจ้า ขึ้นสูงอีกนิดนึงนะจ๊ะ ขึ้นอีกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหาทางก่อนนะจ๊ะ ไปเลยค่ะทุกคน ไปแล้วจ้า เราจะไปตามที่ลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน บินไปเลยค่ะ โอ้โห อยู่ไกลเหมือนกันนี่นา ไกลแล้วไกลแล้วอดใจนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ว้าว ทุกคน เหลืออีกนิดนึง บ้านหลังไหนกันเอ่ย ว้าว ทุกคน เห็นแล้ว สวยงามมากๆเลยจ้า ลงตรงนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปด้วยนะจ๊ะ จะได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ โอเคจ้า วิ่งไปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะ น้ำหนักขึ้น เราต้องวิ่งออกกำลังกายไปบ้างนะคะทุกคน จะได้หุ่น ฟิตๆนะจ๊ะทุกคน ถ้าเราอ้วนเดี๋ยวจะไม่มีผู้ชายไม่ชอบนะจ๊ะผู้ชายชอบคน บางบางจ้าโอเคแล้วก็บินอีกรอบหาที่ลงก่อนนะจ๊ะ ลงหน้าบ้านนี่แหละค่ะ โอเคลงเลยจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะก่อนโอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่าว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างข้างหน้าว้าวทุกคนข้างหน้ามีที่ มีอ่างอาบน้ำด้วยจ้าสระว่ายน้ำนะคะทุกคนโอ้โหสวยงามมหากาอลังการที่สุดเลยจ้า ขอนั่งเป็ดนิดนึงนะจ๊ะ มาเล่นที่บ้านหนูไหมคะบ้านหนูมีเป็ดนะคะ <laughs> คำนี้ไม่มีจริงนะคะถ้ามาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ <laughs> โอเคขอนั่งบนเป็ดนิดนึงนะจ๊ะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่อื่นต่อนะจ๊ะ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นโต๊ะที่นั่งเล่นนะจ๊ะทุกคนโอเค ไม่นั่งดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าจ้า โอเคเข้าไปเลยค่ะทุกคน เข้าไปข้างในข้างหน้าบ้านนะจ๊ะ จะมีที่นั่งเล่นแล้วก็ห้องที่หนึ่งน่าจะเป็นห้องนอนนะจ๊ะทุกคนโอ้โห ห้องนอนน่าอยู่สวยงามที่สุดเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็เดินออกไปนะคะโอเค ข้าง ไปดูหลังอื่นดีกว่า ไปดูชั้นสองดีกว่า เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะจ๊ะทุกคน โอเคจ้าบ้านนี้เขาออกแบบก็สวยเหมือนกันนะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าคะ อ๋อนะไม่ใช่ไม่ใช่จ้าน่าจะเป็นห้องเก็บของหรือว่าเก็บเอกสารอะไรสำคัญสำคัญประมาณนี้แหละจ้าทุกคน โอเคออกไปดีกว่าจ้า ขึ้นไปก็ได้ขึ้นไม่ได้ค่ะกระโดดดีกว่า yes โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบอุ่นกับข้าวล้างถ้วยล้างจานนะจ๊ะทุกคน ก็ สวยงามนะจ๊ะทุกคนขึ้นไปชั้นสองดีกว่า ขึ้นไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ห้องเช่าหรือเปล่าถ้าไม่ห้องเช่าน่าจะเป็นแบบอพาร์ตเมนต์สักอย่างนี่แหละจ้ะทุกคนอันนี้จะเป็นนอกระเบียงนะจ๊ะทุกคนโอ้โหนอกระเบียงสวยงามใหญ่โตมากๆเลยจ้ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะดูห้องที่2ดีกว่าจ้าอ๋อน่าจะเป็นห้อง อพาร์ตเมนต์แน่ๆเลยค่ะห้องนี้นะยังไม่มีคนอยู่นะจ๊ะสามารถเข้าย้ายมาอยู่กันได้นะจ๊ะราคาถูกๆเป็นกันเองจ้ะทุกคน โอ้โหนอกระเบียงห้องที่2ก็มีที่นั่งเล่นด้วยจ้าแต่ยังไม่มีคนมาอยู่นะคะแค่มารีวิวให้เฉยๆถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาอยู่กันได้นะจ๊ะ จะเล็กถ้าเป็นผู้ชายจะคิดให้ราคาพิเศษกันเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะจ๊ะโอเคตรงนี้น่าจะเป็นแบบบันไดหนีไฟสักอย่างนี่แหละจ้าทุกคน อ๋อ ก็โอเคอยู่นะ ขึ้นไปชั้น3ดีกว่า ตรงนั้นเราก็ดูเรียบร้อยนะเนาะ น่าจะเป็นห้องแบบห้องว่างเปล่าอะตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ไปชั้น3กันดีกว่า โอเคโอ้ยตายแล้วตายแล้วขึ้นไม่ได้กระโดดดีกว่า บันไดขึ้นยากจากนะ <laughs> โอเคจ้าไปดูห้องแบบห้องที่4ดีกว่า เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง ตึกนี้มีประมาณ3ชั้นนะคะคิดว่าน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นี่แหละค่ะทุกคนไปดูห้องที่3ก่อนนะจ๊ะห้องที่3ก็ยังไม่มีคนอยู่นะคะเป็นห้องว่างเปล่าเหมือนกันจ้า โอเค ไม่มีอะไรก็ออกไปเลยสิคะ ตรงนี้น่าจะเป็นนอกระเบียงเหมือนกันจ้าชั้น3นะคะทุกคน โอเคก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาก็ไปดูห้องที่4กันดีกว่า ห้องที่4ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ว้าวห้องที่4ก็น่าจะเป็นห้องว่างเหมือนกันค่ะออกมาเลยค่ะไม่มีอะไรจะน่าดูก็น่าจะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน คิดว่านะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนเพราะว่าอพาร์ตเมนต์เขาเพิ่งเปิดมายังไม่มีคนเข้ามาอยู่นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินจะพามาอยู่เองนะจ๊ะเดี๋ยวจะลดให้ราคาพิเศษเลยจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละเล่นนะคะทุกคนแค่มารีวิวบ้านนะจ๊ะ ถ้าผิดตรงไหนก็ขออภัยให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินหลักทุกคนนะจ๊ะ ตรงนี้เราก็ดูเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้าไม่มีอะไรก็ ลงไปดีกว่าโอ๊ยตายแล้วชนบันไดไม่รู้ลงฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ดีกว่าโอเคจ้าหาที่ลงได้ละ ก็ลงไปเลยสิคะลงไปอีกจ้าถึงแล้วชั้นหนึ่งนะคะ ออกไปดีกว่าขึ้นไม่ได้กระโดดอีกทีนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกไปข้างนอกดีกว่า เหนื่อยมากๆเลยบ้านนี้มีทั้งหมด3ชั้นนะจ๊ะน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ยังไม่มีคนอยู่นะจ๊ะตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบ เก็บรถเก็บของอะไรสักอย่างนี่เลยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะรักทุกคนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าแอดมินจะพยายามหาไอดีสวยๆมาให้ทุกคนนะจ๊ะรักนะจุ๊บ